ผมพาคุณไปทานขนมหวาน
โอ้โหของโปรดเลย
ร้านนี้ชื่อร้านไสใสคุณดูการเขียนก่อน ไสใสนี่เขียนเป็นอัน
อืม
ไม้มะลาย
แรกเป็นไม้มาลายก่อนใสแบบ
สายแบบกริยา
ใช่
อันนี้เนี่ย
อันนี้โรยอะไรข้าวเม่าเหรอครับเนี่ยไหนๆ
นะครับ ให้คุณชาลองแนะนำว่าอันนี้คืออะไร
คุณชาอธิบายหน่อย
อันนี้เป็นวาฟเฟิลข้าวเหนียวดำค่ะ
วาฟเฟิลข้าวเหนียวดำ
อืมก็ด้านบนจะโรยตัวข้าวกับน้อยคืออันนี้
โอ้โห
ข้าวก่ำ
นี่นี่นี่
ใช่เราไปท
น้อยนะครับ
ข้าวก่ำน้อยนี่ก็คืออันนี้
ำ อันนี้ทำทั้งแป้งด้วยแล้วก็ข้าวพองด้วย
ขอต้อนรับคุณผู้ชมในไทยนิยมชมอร่อยตอนนี้ครับขอต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะครับในวันนี้สุภาพสตรี
ครับสวัสดีครับ
คุณชาริชาตันติสิริวัฒน์ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
สวัสดี
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
เรียกน้องชาดีกว่า
ครับ
นะครับน้องชาเจอผมในหนึ่งร้อยหกสิบแปดชั่วโมงเ
ได้ค่ะ
อืม
ขาเป็นเจ้าของผมเนี่ยวันนั้นคุยกันถึงเรื่องข้าวเขาเป็นสุภาพสตรีที่ชอบเรื่องข้าว
ครับ อืม
ให้
อืม
ครับ
ผมรู้จักพันธุ์ข้าวแปลกๆเช่นพันธุ์ก่ำน้อย
อืม
พันธุ์ขาววิสุทธิ์พันธุ์แบบปากกา
อำปืน
อำปึล
อำปึนเนี่ยมีพันธุ์บือ
โปโล
บือโปโล
อื้อฮื
เอ๊ะข้าวแบบนี้คือข้าวที่เหมือนจะสูญพันธุ์
อ
ใช่เขาเป็นข้าวพื้นเมืองค่ะที่คนไม่ได้นิยมทานเขามากแล้ว
ครับ
ซึ่งถ้าไม่ค่อยมีคนทานแปลว่าทางต้นทางเขาก็ถ้าเขาไม่ได้ทานเขาก็อาจจะทิ้งสายพันธุ์ได้
ครับ
อืม
ก็อาจจะสูญหายไปนะ
ใช่
แล้ววันหนึ่งน้องชาก็เอาข้าวเนี่ยมาให้ผมลองทานบอกพี่ข้าวเนี่ยพี่หุงไปทานเหมือนแบบ ข้าวโพดกลิ่นแบบเป็นข้าวโพดเรามากันที่นี่ผมพาคุณมาทานขนมหวาน
โอ้โหของโปรดเลย
ร้านนี้ชื่อร้านไสใสคุณดูการเขียนก่อนไสใสนี่
อืม
เขียนเป็นอันแรกเป็นไม้มาลายก่อนใสแบบ
ไม้มะลาย
สายแบบกริยา
อ่ะนี่นี่นี่
อา
คำคำกริยา
ใสแบบอันนี้ใสแบบน้ำแข็งใสอ่าใช่ไหม
สายแรกคือคำกริยา
อ๋อ
อ่าแล้วใสที่สองเป็น
เป็นคำนาม
ไม้ม้วน
อ๋อใสกับใส
เหมือนโปร่งใสอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่ใช่
โปร่งใสหรือจะเป็นแบบหน้าใสอันแน่
ผม เอ้ยผมใจใส
อันแน่คุณอะไรใสก่อน
ครับ
ก็หม่อมเลยครับผม
ขับไส
ไล่ส่ง
ไล่ส่ง
แต่ผมจะบอกคุณบอกว่าวันนี้เนี่ยที่พาคุณมาทานร้านขนมหวานร้านไสๆเนี่ย
ครับ ครับ
แต่ละเมนูก็แปลกใหม่ นะเป็นลักษณะขนมหวานหรือเครื่องดื่มที่คุณจะไม่เคยได้รับประทานมาก่อน
อืม
รสชาติมัน
เอาเอาเมนูแรกอันนี้คืออะไรครับน้องชาย
ได้ค่ะอันนี้ชื่อตโนดเซอร์ลูซ่า
ตะโนด
เซลูซ่า
คืออะไรก่อนเซอร์ดูซ่าคืออะไร
โอ้โหไม่รู้หรอกผมแค่ฟังแล้วออกเสียงตาม
คืออะไรก่อนเซอร์ดูซ่า
อืม
เซอร์ลูซ่าเป็นเครื่องเทศค่ะ
เครื่องเทศนะ
ใช่ก็อีกชื่อหนึ่งคือตะไคร้ต้นเขาจะมีกลิ่นคล้ายๆตะไคร้แล้วก็
ตะไคร้ต้น
นะ
เครื่องเทศจะอยู่เป็นเครื่องเทศพื้นเมืองของชาวปากากยอ
อืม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 
ชาวประกากยอ
อ๋อชาวปกากะญอครับๆ
รู้จักไหม คืออะไรก่อนอ๋ออ๋อนี่คืออะไรก่อน
เป็นพื้นเมืองใกล้ชายแดนไทยไปทางพม่ากะเหรี่ยง
กลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มชาติพันธุ์
ใช่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์
ตาก นะฮะ
อืม
เก่ง
กลุ่ม
อืม
นะเนี่ยมีความรู้
พันธุ์ปกากะญอนะครับ เป็น
อืม
อืมอืม
กะเหรี่ยงชาติพันธุ์หนึ่ง
อืมเขามีเครื่องเทศอะไร
นะฮะ
อื
แปลกใหม่เป็นไงคุณลองแล้ว
ม ผมจะบอกว่า
อืม
เนี่ยแปลกไหมล่ะ
ถ้าคุณผ่านเวลามานะครับ
รสชาติ
อืม
ตั้งแต่ช่วงเช้า
มันตื่นเลย
อืม
สายเที่ยง แล้วคุณรู้สึกเหนื่อยล้ารู้สึกเมื่อยรู้สึกง่วงง่วงซึมซึม
อืมอืม อืม
อืม
ต้องต้อง
อึกเดียว
ต้องจิบนี้
จิบเดียว
ไม่คุณ
จิบ
อือ
ว่า
นี้เลย
หือ
คุณว่าจะรสชาติเป็นไงก่อนพอเราพูดว่าโตนดเนาะใช่ไหม
ไอเราก็นึกว่าหวานฉ่ำ อ่า
ใช่
โตนด
ต้อง
คือทำจาก
น้ำตาล
ออกแบบ
น้ำเชื่อมโตนด
แน่ๆอืม
น้ำตาลโตนดแน่ๆรสชาติออกหวานแต่
จิบปุ๊บ
ใส่เซอร์ลูซ่าแล้วก็มีมะนาว
เซิร์ชดูซ่า
โอ้โห
มะนาวรสชาติรวมกันจะเป็นยังไงนะ
ตะไคร้
อ่า
ครับอันนี้เป็นเครื่องดื่มต้อนรับคุณก่อน
เข้าไป
ครับ
อืม
นะครับ
ครับ
welcome drink อย่าช้าดูดเข้าไป <laughs> เป็นยังไงพี่อาร์มเป็นยังไง
ตื่นเลยตื่นเลย
นั้น
เปรี้ยวซ่าเป็นรสชาติแปลกใหม่ไม่เคยทานที่ไหน
อืม
ใช่
มาก่อน
อืมอืม
นี่ทั้งรสชาติทั้งชื่อ
อืม
ทั้งวิธีการทำ
อ่า
กระบวนการของวัตถุดิบทั้งหลายแหล่เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ผมบอกว่าเป็นต้นฉบับผมยังไม่เคยเจอที่ไหนเลย
ใช่ไม่เคย
ครับ
ผมถึงพาคุณมาไงตอน
โอ้โห
อืม
แรกเนี่ยก็ไม่เชื่อน้องชายบอกพี่ลองมาดูร้านใสๆ
โอ้โห อืมอืมอืม
ใช่
แบบคือก็มีผมฟังเมนูแล้วก็แปลกใหม่
ครับ
นะครับอันนี้คุณว่าแปลกเดี๋ยวคุณดูเมนูต่อไปอันนี้เนี่ย
อันนี้โรยอะไรข้าวเม่าเหรอครับเนี่ยไหนๆ
นะครับ ให้คุณชาลองแนะนำว่าอันนี้คืออะไร
คุณชาอธิบายหน่อย
อันนี้เป็นวาฟเฟิลข้าวเหนียวดำค่ะ
วอฟเฟิลข้าวเหนียวดำ
อืมก็ด้านบนจะโรยตัวข้าวกับน้อยคืออันนี้
โอ้โห
เข้ากับ
นี่นี่นี่
ใช่เราไปท
น้อยนะ
ข้าวก่ำน้อยนี่ก็คืออันนี้
ำ อันนี้ทำทั้งแป้งด้วยแล้วก็ข้าวพองด้วย
คือเอาพันธุ์ก่ำน้อยเนี่ยคือข้าวกล้อง
อืม
อืม
อินทรีย์เนี่ย
อืม
มาทำวาฟเฟิลคุณ
อืมอืมอืม
อันนี้คือวาฟเฟิลตัวนี้แล้วก็เนี่ยตัวนี้
ตัวไอศครีมจะเป็นไอศครีมกล้วยค่ะแต่เป็นกล้วยไข่ของเมืองเลย
โอ้โหดูดิ
อื ม
กล้วยไข่ของเมืองเลยอ่ะคุณลองมาช่วย
อืม
เออ
ช่วยช่วยแบ่งช่วยแบ่ง
ที่ผมผมสงสัยว่าคิดได้ยังไง
อ่า
คิดได้ยังไงนี่
ครับ
คือคุณชานี่นะผมจะบอกให้นอกจากคุณจะเป็นคนที่ละเอียดอ่อนประณีตและพิถีพิถันแล้วเนี่ยคุณยังต้องเป็นนักเดินทางด้วยนะ
ลองลอง เดี๋ยวนะ วาฟเฟิล
เอ่อจริงๆเมนู
อืม
คุณ
นี้เป็นเพื่อนชาช่วยกันคิดค่ะใช
ครับเป็นเชฟเป็นเช
อ๋อ
่
ฟคนหนึ่งผมจำได้
ก็นั่นแหละคือหมายความว่า
ใช่ค่ะ
ชื่อคุณอะไรนะครับ
มีหัวใจเดียวกันอ่ะ
คุณมิ้นค่ะคุณมิ้น
คุณมิ้นคุณมิ้นคุณมิ้นก็เป็นเชฟแล้วนี่ต้องขอบคุณนะคุณแบบ
คุณมิ้น คนไทยยังไม่เคยเห็น คนต่างชาติจะเหลือเหรอ
วัยรุ่นวัยรุ่นต้องแบบนี้ไง
โอ้เฮ้ย
คือคือเป็นอีกแนวหนึ่งอะนะ
อืม
ลูกรักผมเลย
คุณดูอ่ะพี่ตือลองดู
นี่จะเป็นจุด
ขอบคุณมาก
เนี่ย
ฮิตแบบเช็คอิน
ครับ
ผมถึงบอกไงคุณมาที่นี่แล้วคุณจะชื่นใจคุณจะเห็นรุ่นน้องๆที่แบบเขาเก่งมาก
ของแบบนักเดินทางแน่นอนเลย
อ
เลยนะในสายืตาผมอะคุณพา
ม ฮะ
อืม
แบบเอ่อคุณแม่มาทานหรือว่าพาแบบ
อืม
รุ่น Gen X รุ่น Baby Boom อะไรเขาจะชื่นใจ
ใช่ใช่ใช่
ครับจริง
ในในความรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยคือคนที่แบบรุ่นใหม่ๆเขาทำได้ขนาดนี้
คุณนามตักเข้าปากเถอะนี่ผมรอผมรอคำมารยาทอยู่เนี่ยคุณ
ดูรสชาติลองดูรสชาติ คือ
<laughs> อยากกินเต็มแก่แล้ว
ไอศกรีมมาจาก
อืม
เป็นกล้วยไข่เมืองเลย
อืม
กล้วยไข่
ด้วยไข่เมืองเลย
ก็คือเป็น
เฮ้ย
จริงๆเรามี
ไอศกรีมกล้วยนะถูกไหมล่ะ
โอ้โหกลิ่นรสของกล้วยมาเลยครับ
ใช่ไหม
แล้วก็ด้านบนเรามีราดน้ำผึ้งที่ใส่พริกกะเหรี่ยงด้วย
อืม
โอ้
หืม
น้ำผึ้งด้วย
เอ๊ะเดี๋ยวนะพริกกะเหรี่ยง
โอ้โห
มันก็จะหอมแบบความ
โอ้
smoky นิดนึงเพราะพริกกะเหรี่ยงเป็นพริกกะเหรี่ยงลมควัน
สุดยอดนะ
เออ
พริกกะเหรี่ยง
ดู
คิดได้ยังไงความละเอียดอ่อนนะ
ลมควัน
เนี่ยพอปลายลิ้นนะพอพูดมีความรู้สึกเผ็ดนิดนึงด้วยนะ
ครับ ฟิปเลยนะฟิปเลยนะ
อืมจะเผ็ดนิดนึง
อืมแปลกเลย
เออคุณอามทำไมคุณถึงชอบกล้วยไข่
เพราะมันไม่มีกระดูกครับ
อ่าถูกต้องแหวก
นะผมจำได้ว่าพี่จุ้ยสู่บุญเลี้ยงบอกผมอย่างนั้น
<laughs> ถูกต้องแหม
นะ อืม
ตอบตอบอย่างนี้ค่อยวัยรุ่นหน่อยโอเคอืม
วัยรุ่น
เยี่ยมมาก
เมนูสองอันนี้นะครับหวานจากเค็มเคย
อืมหืม
อ่า
อันนี้คือชื่อ
โหนี่อันนี้เป็นชื่อ
ใช่ค่ะ
signature
ครับ
อ่
เขาเลยนะ
หวานจากเค็มเคย
า มาแล้วมาแล้ว
นะครับ หอมกลิ่นทะเล
อ่าผมเดาถูกว่ะตายละ
นิดๆตามนิเวศที่เขาเติบโต
ผมมาสมัครเป็นหุ้นส่วนร้านด้วยแล้วกัน
เฮ้ยผมชอบอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือชื่อเหรอครับชื่อเมนูนี้หวานจากเค็มเคย
อืม
ใช่ก็จะมีเคยที่เราคั่วกับเกล็ดมะพร้าวด้านบนแล้วเขียวๆจะเป็นใบชะยา
อืม
เขาก็ให้ความอูมามิด้วย
อื
แล้วก็อันนี้เป็นน้ำเชื่อมดอกจากใช่เขาก็
ม
อืม
จะมีความหวานเค็มค่ะ
อืม
นี่ในภาษาผมผม
อันนี้โมจิข้าว
ผมใช้คำว่าน้อยแต่มาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ด้านบนจะเป็นเคยคั่วเกล็ดมะพร้าวค่ะ
อันนี้เนาะเคยเนาะ
อืม
ใช่
เนี่ย
อืม
ถ้าคุณเห็นเป็นลักษณะกุ้งเห็นไหม
ครับ
ใช่เป็นเคยคั่ว
ใช่ไหมเป็นกุ้งเคยเคยคือกุ้ง
เคยมาจาก
อ่ากุ้งเคยกุ้งตัว
แบบตัว
ฉะเชิงเทราค่ะ
เล็กๆครับ
เล็กๆกุ้งเคยส่วนสีเขียว
แล้วก็ใบชายาค่ะ
อืม
ๆใบชายา
ใบชะยา
นี่
ใบชายาคืออะไรก่อน
เป็นใบที่พื้นบ้านเขาจะเรียกว่าใบผงชูรสเพราะมันให้ความอูมามิแต่ต้องทานสุกนะคะ
อืม
ใบชายาคือเป็นลักษณะใบผงชูรส
อืม
แต่ว่าออร์แกนิก นะครับคือเขาจะไม่ได้แบบเป็นสาร
อืม
ธรรมชาติ
เคมี
คุณอาคุณตื่นดูข้างนอกเนี่ย
อ่า ธรรมชาติ
มินิมอลนะแต่พอฟังที่มาที่ไปแล้วเนี่ย
อ่า
ก่อนจะเข้าปากเรานี่คือ maximal
อ่า
นี่คือมันมันให้มูลค่าเพิ่มทันทีเลยนะโหเนี่ยอยากเห็นคนไทยทำมานานมากแล้วนะครับเวลาเราไปไปรับประทานอาหารต่างประเทศนะที่ดูดูเหมือนไม่มีอะไรนะ
อ่า เนอะนะนะ
ครับ
พอฟังเขาเล่าที่มาที่ไปนะ
อืม
ไอ้มูลค่าเพิ่มในใจของ
ครับ
ผู้บริโภคเนี่ยนะ
ครับ
มันพุ่งปี๊ดมาทันทีเลย
ครับจริงจริงเรื่องนี้คนคนแบบมารับประทานเอากลับบ้านได้ไหมฮะเป็นที่ระลึก
ถ้าหยิบเอากลับได้ค่ะ
เอา
ถ้าหยิบ
ก็ให้
กลับได้ด้วย
เอากลับได้
โอ้โห
หมายว่าอนุญาตให้หยิบเปล่า
ถ้าวางไว้ก็ใช้ต่ออนุญาตอนุญาต
เออ
น่ารักน่ารักใช้คำดีมาก
บางเหมือนว่าอย่าเอาไปนะอย่าเอาไปนะ
นี่
ใช้คำ
อันนี้
คุณชา
ถ้าหยิบก็เอา
คือให้
ผมเห็นภาพเนี้ยผมคิดถึงอะไรรู้ไหมผมคิดถึงบทกลอนไฮกุของญี่ปุ่น
กลับไปได้
ครับเชิญหน่อย
อืม
ที่มันมันดูมันดูเหมือนกับมันดูเหมือน
สนอหน่อยครับ
simple มันดูเหมือนเรียบง่าย
ครับ
ดูเหมือนอิงธรรมชาติดูเหมือนอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีนัยยะที่มันแฝงซ่อนอยู่ลึกซึ้งมากๆและกว้างไกลมากๆ
จริง ครับ
อืมเพราะว่าที่มาที่ไปที่ผมฟังคุณชาเล่าเนี่ยโอ้โหมันมันมูลค่ามันมหาศาลเลย
เออ
แต่พอออกมาเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยมันเหมือนไฮกุ
อ่า
นะบทกลอนเรียบง่ายแต่ว่า
อ่าให้กู
อ่าอ่า
ความหมายสัมผัสธรรมชาติแล้ว
น้อยแต่มาก
ลึกล้ำไพศาลใช่ใช่ใช่
น้อยแต่มาก และและอันนี้คืออะไรครับอันนี้
อันนี้เป็นลูกจากเชื่อมค่ะ
ลูกจากอันนี้คือ
ใช่
ลูกจาก
ลูกจาก
ก็จะเป็นอันที่อยู่ในรูป
เชื่อม
อืม
ใช่
ต้น
อืม
แล้วก็
อันนี้
จากต้นจาก
จะเป็นข้าวเม่ามะพร้าวอ่อนข้าวเป็นข้าวเม่าค่ะของทางสกลก็เป็นเหมือนข้าว
ข้าวเม่า
เป็น
ก่อนที่เขาจะโตเต็มวัย
เป็นข้าวก่อนที่
อ่
เขาก็จะ
จะสุกดี
าข้าวเม่าอันนี้เป็น
อร่อยอืม
น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมดอกจาก
น้ำเชื่อมดอกจากเนาะน้ำเชื่อมดอกจาก
เชื่อมดอกจาก
อืม
ส่วนอันนี้เป็น
โมจิข้าว
โมจิข้าวโมจิข้าว
โมจิข้าวโอ้โห
เอายังไงล่ะเอายังไงล่ะเออใช่ใช่
ฮะเมื่อกี้คุณบอกว่าหวานจากเค็มเคยนะครับคุณรู้จักไปเรียบร้อย
ว้าว
ครับผม
แล้ว ผมขอแนะนำนี่
มาที่ไพ่ใบต่อไป
ครับผม
กล้วย salted coconut cream
นี่อันนี้คือชื่อเมนู
ก็ใช้
กล้วย salted coconut cream
อืม
กล้วยไข่จากเมืองเลยนะปลูกในบริเวณหุบเขาใกล้แม่น้ำโขงคือดินที่นี่เนี่ยมีแร่ธาตุธรรมชาติที่มีสารอาหารเยอะมาก
อ่า อืม
นะครับปลูกอะไรก็อุดมสมบูรณ์กล้วยไข่เมืองเลยจึงมีลูกใหญ่กว่าปกตินะครับแล้วก็
อืม
อืม
รสชาติของเขาจะมีความเปรี้ยวเล็กน้อยเหมาะแก่การไปทำกล้วยเชื่อมนะครับ
โอ้โห
แต่ว่าเวลามาทำอยู่ที่นี่คุณดูดิ คุณดูเขาทำออกมา คือนี่คือระดับเชฟทำแบบพี่จิ๊บดูดิใช่ไหม
อันนี้
ออกมาแล้วเป็นไง
ครับ
คุณดู อันนี้คือกล้วยเชื่อม แน่นอนจะต้องมีอันนี้
ใช่ อันนี้เป็นน้ำเชื่อมคาราเมลมะพร้าว
เป็น น้ำเชื่อมคาราเมลมะพร้าวนี่ดอกจากนี่คาราเมลมะพร้าวดูความละเอียดอ่อนของเขา
ก่อนเอาเข้าปากนี่คือสุนทรียะทางสายตาเนี่ยนะ
อ่า
มันทำให้อิ่มใจไปแล้ว
ครับ
ก่อนที่จะเอาเข้าปากบอกได้เลยสวยงามมากท่านผู้ชมเนี่ยเห็นผ่านรายการอุ้ยอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศจริงที่ร้านจังเลยร้านเราเปิดวันเวลาอะไรยังไงบ้าง
ครับ
ก็เปิดเที่ยงถึงสี่ทุ่มนะคะ สามารถจอดรถได้จะมีตรงข้าม
แต่วัยรุ่นน่ะพอบอกแบบคือเขาเขาดังอยู่แล้วเขา
อืม
ดัง
ใช่
รู้จักกันทุกคนอยู่แล้ว
แล้วก็ใน
อืม
นะครับ
เปิดในโซเชียลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นจุดเช็คอินที่เรียกว่าพลาดไม่ได้เลยนะ
<laughs> ใช่ใช่ ใช่
นะนะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ครับผมแต่สำหรับวัยเราเนี่ยนี่เป็นอีกหนึ่งร้านหนึ่งที่ไม่อยากให้พลาดนะครับ
รสชาติ
อืม
รสชาติอร่อยมาก
ฝากร้านหน่อยครับน้องชาครับ
อ๋อ ก็ถ้าใครอยากมาลองวัตถุดิบท้องถิ่นนะคะ ก็อยากให้มาลองกันค่ะ ของดีๆก็มาจากเกษตรกรซะส่วนใหญ่
ครับผมแล้วมาแล้วผมมั่นใจว่าคุณจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ
มาที่นี่แน่นอนความภาคภูมิใจนะครับไทยเราไทยนิยมนะครับไทยทำไทยใช้ไทยบริโภคไทยเจริญไปด้วยกัน
จริง
Made in Thailand ครับ
นะครับ ใช่ครับแล้วคุณแบบทานแล้วคุณภูมิใจอ่ะคุณจะมีความรู้สึกเฮ้ยโอ้โหน้องๆเขาแบบคิดเก่งจริงๆนะครับวันนี้ขอบคุณน้องชาครับฤชชาตันติสิริวัฒน์ครับขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
มากๆครับ
ขอบพระคุณมากครับ
มากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณแล้ว ใสๆนะมาแล้วแบบถูกใจนะ
อืม
อืม
นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะมานั่งทานกันมันมีอีกหลายเมนูอยากทดลองมากๆวันนี้ไทยนิยมชมอร่อยตอนนี้จบลงแล้วนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าวันนี้ผมคุณตือคุณจิ๊บและน้องชาลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
อร่อยปะทีเด็ดเลย